ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมศาสตราจารย์นายแพทย์สมรักจารุลักษณานันท์นะครับเป็นอดีตประธานราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย นะครับก็จริงๆเราทำงานก็คือดมยาสลบอยู่ในห้องผ่าตัดหรือไม่ก็บล็อกนะครับทำการบล็อกบล็อกหลังฉีดยาชานะครับก็ได้พยาบาลอื่นๆนะครับว่าในช่วงเดือนมีนาเมษาที่มีการระบาดของโรคเนี่ยนะครับก็เมื่อได้ทบทวนดูนะครับก็คิดว่า ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่เสี่ยงที่สุดในโลกนะครับ นับตั้งแต่มีการระบาดของโรคนี้นะครับมีการประกาศตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสองนะครับว่าที่เมืองจีนมีกลุ่มของคนไข้ที่ติดเชื้อตอนนี้ยังไม่ได้เรียกว่าโควิด นะครับพอถึงวันที่แปดมกราคมนะครับแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยคนไข้จาก มีคนไข้คนที่หนึ่งจากอู่ฮั่นนะครับเราก็จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยในเดือนมกรามีคนจีนเข้ามาในประเทศไทยล้านสองแสนคน นะครับแล้วแล้วมีคนจากอู่ฮั่นมาเนี่ยเป็นหมื่นครับเราเป็นหนึ่งในประเทศที่เสี่ยงสุดซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยเราประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ที่มีคนติดเชื้อโควิด นะครับนอกประเทศจีน นะครับอันนี้ก็ไม่แปลกใจแต่ทำไมมาถึงวันนี้เนี่ยเรามีคนไข้ประมาณ สามพัน กว่าคนทำไมเราถึงถูกจัดอันดับว่าเป็นที่หนึ่งนะครับในบรรดาประเทศต่างๆในโลกที่รับกับปัญหาโควิดได้ส่วนหนึ่งเพราะโชคช่วย ทำไมต้องพูดว่าเพราะโชคช่วยก็เพราะว่าถ้าเราจำได้นะครับตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับนะครับ เราเนี่ยมี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับทำให้คนไทยเนี่ย ใส่หน้ากากอยู่แล้วระดับหนึ่ง อันนี้สำคัญมากเลยไม่ว่าหน้ากากนั้นจะเป็นหน้ากากอะไร นะครับและจริงๆคนไทยที่สามารถที่จะเอ่อ afford ได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อแต่หน้ากากถูกๆนะครับเขาซื้อหน้ากากแบบ เอ็น เก้าสิบห้า เลยนะครับซื้อหน้ากากกันฝุ่นซื้อหน้ากากต่างๆที่เขาซื้อได้หมดนะครับอันนั้นคงจะเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งตอนแรกๆเนี่ยแม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกนะครับกระทรวงสาธารณสุขของเราเองก็ยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าโดยทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหน้ากากนั้นนะไม่ได้ขนาด เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยโดยทฤษฎีแล้วไม่สามารถที่จะป้องกันเวลาเชื้อมันจะผ่านแทรกผ่าน มาร์คชนิดอื่นได้นะครับเพราะอันนั้นคือทฤษฎีครับแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าใส่หน้ากากอะไรเนี่ยคนไทยใส่หน้ากากเยอะอยู่แล้วอันนี้คือสาเหตุหนึ่งเลยต้องเรียกว่าเป็นโชคช่วยและประเทศไทยโชคดีนะครับนั่นนั่นอันที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่แปดคนไข้คนที่หนึ่งเข้ามาเนี่ยนะครับก็โชคดีอันที่สองนะครับมีอาจารย์ดรสุภาพรนะครับที่ตึกอปรเราเนี่ยท่านเนี่ยได้ทำการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ โรคอุบัติใหม่นะครับแล้วก็ท่านทำแลบไวรัส โคโรนานะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็บังเอิญที่สามารถจะ สะเดาะหรือว่าแกะรอยมาว่ารหัสพันธุกรรมของเชื้อโรคเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเมื่อมีการ confirm กับของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กับที่เราพบว่ามันเหมือนกับค้างคาวนะครับประเทศไทยเนี่ยมีความมั่นใจแล้วว่าสองแลบเนี่ยตรงกันแล้วหน้าตาตรงกันนะครับวันที่สิบสองมกราคมประเทศจีนประกาศ นะครับบอกเลยว่ารหัสพันธุกรรมของโคโรนาไวรัสที่เขาเจอเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งตรงกับเราพอดีเป๊ะเลยนั้นเราเป็นประเทศแรก นะข้างนอกที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบสามมกราคมเราจึงมีการประกาศคนไข้คนแรกอย่างเป็นทางการ นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์มีอยู่วันหนึ่งนะครับประเทศไทยมีคนติดเชื้อแล้วสามสิบห้าคนซึ่งเท่ากับประเทศอเมริกาเลยครับแต่ตอนนี้ต่างกันมากนะครับของของพี่ใหญ่เราเนี่ยหกล้านกว่าคนของเรายังอยู่ สามพัน กว่าคน นะครับณวันนี้นะครับ ประเทศเวียดนามซึ่งทำได้ดีแต่ต้นตอนแรกๆเขามีคนไข้น้อยมากเลยเขาไม่มีคนไข้ตายเลยสักคนเดียว แต่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มมีการระบาดคล้ายๆจะเป็นการระบาดรอบสอง เขาเริ่มมีคนตายแล้วนะครับแป๊บเดียวเองมีคนตายประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไทย ที่เรามีจำนวนคนตายนะครับ เช่นเดียวกับที่ประเทศพม่าครับเมื่อวานนี้ประกาศล็อกดาวน์ที่ย่างกุ้งแล้วนะครับก็คือ หนึ่งบ้านเนี่ย อนุญาตให้คนออกมาซื้อของได้แค่คนเดียว อันนี้คือที่ย่างกุ้งนอกจากนอกจากแถวที่เป็นยักษ์ไข่นะครับก็จะเห็นว่า สถานการณ์เนี่ยมันใกล้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรเนี่ยนะครับของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางของการควบคุมโรคนะครับโรคติดต่อเนี่ยท่านได้รับคนไข้หนักๆนะฮะแล้วก็รักษามานะครับโรงพยาบาล อันดับที่สองที่มีคนไข้เยอะที่สุดคือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับและลำดับที่สามเป็นโรงพยาบาลกลุ่มของกรมการแพทย์นะครับประวัติศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่า แพทย์ไทยเราจะรับได้โดยสะดวกนะครับเพราะจริงๆตอนนั้นไม่มีหน้ากากครับไม่มีแม้กระทั่งหน้ากากแบบนี้นะครับไม่เพียงพอ นะครับไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าเขาต้องไปเก็บแล้วค่อยๆแจกทีละคนเพราะว่าบางคนถ้าเกิดหยิบได้ก็หยิบหลายได้อันกลับไปเผื่อคนอื่นด้วยมันก็ขาดแคลนอย่างทั่วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าเรื่องของหน้ากากเรื่องของการฆ่าเชื้อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนั้นก็มานั่งคิดกันนะครับสำหรับผมในแง่ของวิสัญญีหรือทำงานในห้องผ่าตัดนะครับเราก็มีการตั้งกลุ่มประดิษฐ์คิดค้นกันเรื่องเรื่องของการมีเครื่องฉายรังสี ยู วี ฆ่าเชื้อโรคในห้องผ่าตัดหรือในที่อื่นๆนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็ทำกับ ทำกับแชมป์โลกหุ่นยนต์นะครับก็เป็นหุ่นยนต์ฉายแสง ยู วี ซี นะครับแต่อันนั้นเนี่ยขับเคลื่อนได้ดีนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาสิบนาทีในการฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็พัฒนาขั้นที่สองมานะครับเป็น เป็นเครื่องฉายแสงชื่อว่าน้องไฟฉายแล้วเราเปิดปิดสวิตช์ด้วย mobile phone ใช้แอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนเราก็เปิดได้โดยที่เราไม่ต้องไปถึงตรงนั้นไม่ต้องไปถึงที่เสี่ยงนะครับอันนั้นก็เป็นขั้นถัดไปนะครับในเวลาเดียวกันเลยโชคดีเลยครับที่ผมได้เจอกับคุณทางคุณชานนท์นะคุณรัฐคุณรัฐานะครับซึ่งเป็นเอกชนนะครับแล้วเขาเนี่ยมีความสามารถในการจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามีกิจการที่ทำงานส่งออกอยู่แล้วมีคุณภาพมีมาตรฐานอยู่แล้วแต่เขาถามมาว่าสามารถจะพัฒนานะครับ หน้ากากเนี่ยที่เขาสามารถทำได้เนี่ยให้ไปถึงขั้นที่จะป้องกันเชื้อโคโรนาไวรัสได้หรือไม่นะครับผมก็ปรึกษากับอาจารย์อมรพันธ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ นวัตกรรมของคณะแพทยศาสตร์จุฬาว่าเราคงจะต้องปรึกษากับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าเราสามารถจะพัฒนาต่อไปอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือที่มาครับ
กราบขอบพระคุณศาสตราจารย์นายแพทย์สมรัตน์จารุลักษณานันท์นะครับ วันนี้อาจารย์ได้ ได้กรุณานะครับเล่าถึงประวัติศาสตร์นะครับว่าของการเริ่มตั้งแต่เริ่มติดเชื้อเริ่มมีการระบาดของเชื้อโควิดนะครับรวมถึง แนวทางที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เราได้ <coughs> มีความมุ่งเน้นที่นอกจากจะเราเราจะเป็นสถาบันการศึกษานะครับ ให้การมีการเรียนการสอนการรักษาพยาบาล เราก็ยังมีงานอีกด้านหนึ่งคือสร้างนวัตกรรมสู่สังคมนะครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าเราไม่ได้มีแต่ Product นี้นะครับ เรายังมี Product อื่นอยู่ด้วยนะครับขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับ ต้องต้องเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าตอนนี้นะครับก็คือศูนย์นวัตกรรมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ได้ร่วมมือกันกับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยโลหะและวัสดุนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นเราเป็นภาครัฐบาลนะครับที่ร่วมมือกันกับภาคเอกชน คือบริษัท เค ไอ เจ กลุ่มบริษัท เค ไอ เจ Marketing จำกัดนะครับ ซึ่งเราร่วมมือกันในรูปแบบที่ภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าเป็น พี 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 นะครับ Triple P คือ Public Private Partnership นะครับ คือการที่ภาครัฐและภาคเอกชนร่วมมือกันเพื่อพัฒนา ผลิตภัณฑ์นะครับหรือการบริการนะครับเพื่อตอบสนองโจทย์สู่สังคมนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราได้มีหน้ากากนะครับที่เป็นหน้ากากต้นแบบ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกัน ช่วยช่วยกับบริษัทนะครับพัฒนาวิจัยแล้วก็ปรับปรุงนะครับเราปรับปรุงกันมาเป็น สิบ เวอร์ชันนะครับก่อนที่จะได้เวอร์ชันที่คิดว่าได้ได้อยู่ในเรียกว่าเทียบเคียงได้มาตรฐานนะครับ พร้อมที่จะนำสู่ตลาดหลังจากนี้นะครับ ก็ หน้ากากเรามีสองแบบนะครับ แบบแรกสีเขียวเป็นรูปเปลือกหอยนะครับ อีกแบบคือแบบแบนนะครับ แบบสวมใส่ อันนี้เดี๋ยวจะขอมอบให้ ทุกท่านนะครับ ท่านอาจารย์ผู้มีเกียรติท่านแล้วก็สื่อมวลชนหลังจากนี้นะครับ ในลำดับถัดไปนะครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณชานนท์นะครับ เนียมก้องกิจ แล้วก็คุณรัฐานะครับ วัฒนชัยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจากกลุ่มบริษัท เค เจ Marketing นะครับ ขอเรียนเชิญช่วย เล่าถึงแนวทางการดำเนินงานนะครับที่ได้ร่วมกันทำงานกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพัฒนาหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ต้นแบบอันนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ขอเรียนเชิญครับ
ครับขออนุญาตถอดหน้ากากแป๊บนึง เอ่อต้องขอขอบคุณทาง จุฬาทั้งศูนย์นวัตกรรมแล้วก็ทาง แพทยศาสตร์จุฬาด้วยนะครับผมที่มาร่วมให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ตรงนี้ทีนี้เนี่ย แล้วก็ ครับผม เสียงอาจจะเบาไปนิดนึง แล้วก็ทาง ที่ปรึกษาอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยร่วมพัฒนานี่ก็จะเป็นของทาง ทางอาจารย์ณัฐพล ที่ช่วยคอยดูแลเรื่องคุณภาพของเราอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยขอเบื้องต้นทางผมขอ คร่าวๆนิดนึงว่าจริงๆแล้วทางบริษัท เค เจ Group เนี่ยเป็น ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ในลักษณะนั้นทีนี้ ลักษณะการ develop ของตัวหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยครับผม เรา ด้วยความที่ว่าเราเคยผลิตมาเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ยความรู้มันก็จะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ เราเลยต้องปรึกษาทาง จุฬาทั้งฝ่ายวิศวกรรมก็ดีทางฝ่ายการแพทย์ก็ดี ด้วย ทางอาจารย์ณัฐพลและก็อาจารย์รัตน์เนี่ยครับผมได้มีการเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็ร่วมพัฒนามาหลายเวอร์ชันมาก shape หลาย shape เหลือเกิน แล้วก็จะเป็นตัวหน้ากากรูปแบบแบนที่เห็นในรูปเนี่ยครับผมก็คือว่ามีหลายเวอร์ชันมากจนกระทั่งเราพัฒนาให้เหลือสองเวอร์ชัน ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยครับผมก็คือว่า มันคำถามนี้ก็คือว่าด้วยความที่ว่าหน้าของคนเราเนี่ยผมมันมันแตกต่างกันเยอะ แล้วก็เราได้พูดคุยกับทาง กรม หน้าด่านเลยที่เขาตรวจเชื้อตั้งแต่แรกติดเชื้อนะครับผม ว่าเวลาเขาใส่เขาใส่ยังไง รูปแบบในการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไง หน้าแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องใช้กี่แบบในการซื้อ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็แจ้งมาบอกว่าปกติก็ซื้ออยู่ประมาณ สองถึงสาม แบบเพราะว่าด้วยความที่ว่าหน้าของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องออกแบบในลักษณะที่มันจะมีหลายแบบหน่อยเพื่อให้พยายามให้ฟิตได้กับทุกหน้า แต่โดยมาตรฐานแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะเช็คกับทางอาจารย์ณัฐพลฝ่ายวิศวกรรมทีหนึ่งว่า มันมีมาตรฐานครบของทาง เอ็น เก้าสิบห้า หรือเปล่า แล้วก็ณตอนนี้เราจะให้ รบกวนทางคุณรัฐาเขาอัปเดตนิดนึงว่า ตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับผม
ครับเอ่อ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากครับ อ่าอย่างตัวโปรเจกต์ตอนนี้นะครับ ปัจจุบัน เอ่อเราทำมาจนถึงผ่านการทดสอบ ที่เราเรียกได้ว่าได้มาตรฐาน ใกล้เคียงเทียบเท่าแล้วกัน ได้ไหมครับ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ เอ่อ ตัวเนี้ยหลังจากที่เราทำมาจากตัวเริ่มต้นที่เป็น ตัวต้นแบบของเราเลยเนี่ย เราก็พัฒนาขึ้นมา ให้มันเป็น ตัว เอ็น เก้าสิบห้า ที่เรามีสองเวอร์ชันอย่างที่เมื่อกี้เขาแจ้งไปนะครับ ซึ่งความแตกต่าง ความแตกต่างของตัวหน้ากากเนี่ย ก็คือความฟิตเข้ากับรูปหน้า คือจริงๆแล้วตัวหน้ากากทุกตัวที่เป็น เอ็น เก้าสิบห้า จะต้องผ่านการ ทดสอบ fit test ซึ่งผลการทดสอบที่มันจะใช้ได้เนี่ยมันคือต้องผ่าน เท่าไหร่นะครับ
โซเดียมคลอไรด์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวให้อาจารย์รัฐพลเป็นคนแจ้งนะครับ ซึ่งพอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราทำขึ้นมาเป็นสองเวอร์ชัน ซึ่ง ตัวเนี้ยเราพร้อมที่จะ พัฒนาเพื่อไปในเชิงพาณิชย์ พร้อมที่จะ supply ให้ทางโรงพยาบาลทางบุคลากรทางการแพทย์ ทุกส่วน เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราอย่างที่ทราบกัน ตัวหน้ากากเนี่ยเรา ขาดแคลนจริงๆ ขาดแคลนมาก แล้วก็ เราต้องไปพึ่งกับ ต่างชาติอย่างเดียว ซึ่งพอสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยมาปรึกษากันอย่างที่บอก แล้วก็เราก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้อย่างน้อยที่สุดประเทศไทยเราต้องยืนได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ เราจะ เนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วณตอนนี้หลังจาก เวฟสองกำลังจะเข้ามาแล้ว ทุกที่รอบๆบ้านเราเนี่ยเป็น มี โควิดกันทั่วเลย เราก็เลยพยายามเร่งที่จะให้มันทำให้ได้เตรียมพร้อมสำหรับเวฟสองที่กำลังจะเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวโรงงานเนี่ยเราทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ แล้วก็ตัวเครื่องจักรที่เรา invest ลงไปใหม่ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราขาดแค่ อยู่ในระหว่างขั้นตอนการขออนุญาตจากทางอย.เพื่อที่จะ approve ตัว product นี้ หลังจากที่เรามีผล test เบื้องต้นจากทุกๆอย่างเข้ามาพร้อมกันหมดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ทางอย.อนุมัติเรียบร้อยเราก็สามารถ process ต่อได้เลย ประมาณนี้ครับ
ขอบพระคุณนะครับ ทางผู้แทนจากกลุ่มบริษัท เค เจ Marketing ก็ได้เล่าให้เราฟังว่าตอนนี้เนี่ยทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะแพทยศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาบันวิจัยโลหะและวัสดุนะครับได้ร่วมมือกับบริษัท เค เจ Marketing ในการพัฒนาหน้ากากนะครับเพื่อให้ได้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ที่ได้มาตรฐานนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับของสากลนะครับขณะนี้ เราได้หน้ากากต้นแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ ก็จะเป็น process ที่ทางบริษัทจะทำเรื่องยื่นจด ยื่นจด ยื่นจดแจ้งเพื่อขอเป็นผู้ผลิตนะครับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อย่างเป็นทางการนะครับก็พร้อมที่จะผลิตเพื่อนำไปใช้ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ลำดับถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัฐพลรังคุพันธ์นะครับอาจารย์ประจำจากสถาบันวิจัยโลหะและวัสดุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยากจะขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ เล่าให้ฟังนะครับเรื่องของมาตรฐานของการผลิตหน้ากาก นะครับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับรวมถึง การพัฒนาหน้ากากในโปรเจกต์นี้ที่ที่ที่ผ่านมาครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ ก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องตัว คำว่าหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า คืออะไรนิดนึงนะครับ คือ เอ็น เก้าสิบห้า เองจริงมันมีพัฒนาการมาจากเมื่อสมัยก่อนที่อเมริกามันจะมีปัญหาเรื่องการป้องกัน กลุ่ม คนงานที่ต้องทำงานในพวกเหมืองแร่พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นงานที่มันจะมีฝุ่นละอองมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตอนหลังเองเนี่ยคือคนที่กำหนดมาตรฐานตรงนี้เป็นหน่วยงานของอเมริกาเรียกว่า เอ็น ไอ โอ เอส เอช นะครับ ผมขอเรียก ไนออช แล้วกันนะครับ ซึ่ง ไนออช เองเนี่ยมาตรฐานแต่เดิมเขาจริงๆไม่ได้ หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เองเนี่ยเป็นหน้ากากที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยวิธีการทดสอบเนี่ยเขาจะใช้ตัวอนุภาคของเกลือแกงนะครับโซเดียมคลอไรด์ที่มีขนาดอนุภาคขนาด เจ็ดสิบห้า นาโนเมตร มองง่ายๆ เล็กกว่าเส้นผมคนเราประมาณ หนึ่งพัน เท่าประมาณอย่างนั้นนะครับ ออกมาเสร็จแล้วก็มาให้เขาทะลุผ่านตัวหน้ากากที่เราที่เราจะใช้ เราก็ดูว่า สมมติว่าถ้ามีการมีอนุภาคกรองออกมาได้ ทะลุออกมาได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าได้มาตรฐานตามคลาสที่เราเขาถูก กำหนดไว้เป็น เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ อันนี้หลายๆท่านอาจจะเคย แล้วมันก็จะมีเกรด เอ็น เก้าสิบเก้า หรือว่าเป็นเกรด เอ็น หนึ่งร้อย ก็คือขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพการกรองของสิ่งเหล่านี้นะครับ ทีนี้ในการที่ทำเป็นหน้ากากเอง เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนสำคัญอยู่ องค์ประกอบอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือคุณสมบัติของวัสดุเองที่นำมาใช้เป็นแผ่นกรองทั้งหมด ซึ่งปกติถ้าเราไปแกะดูหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เองจะพบว่าโครงสร้างหน้ากากจะมีหลายชั้นนะครับ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวแผ่นกรองชั้นใน ซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติ ทั้งในการที่จะเป็นเส้นใยที่มีขนาดเล็กนะครับ และจะต้องมีการอัดประจุเพิ่มขึ้นเพื่อให้สามารถเก็บ สามารถเก็บประจุเก็บอนุภาคขนาดเล็กได้ดีขึ้นนะครับมันก็จะมีทฤษฎีรองรับ ส่วนที่สองนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือถ้าวัสดุดีแค่ไหนก็ตามถ้าเวลาใส่เข้ามาเนี่ยแล้วหน้ากากมันไม่กระชับ มีช่องตามร่องจมูกหรือข้างแก้มอะไรประมาณนี้นะครับนั่นหมายความว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปมันจะมีการปนเปื้อนจากช่องที่มันมีการที่ที่มันมีช่องลีคเหล่านี้เข้ามาเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตัวหน้ากากเองถ้า ออกแบบมาว่าใช้ได้เป็นเกรด เอ็น เก้าสิบห้า จริงแต่ ฟอร์มของเขาไม่ฟิตสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็จะสามารถกันไม่ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของนั่นนั่นคือตามมาตรฐานของ NIOSH เองก็กำหนดไว้อย่างนี้นะครับในส่วนของหน้ากากที่ใช้ในทางการแพทย์เองก็จะต้องมีข้อกำหนดเพิ่มเติมขึ้นมายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น เอ็น เก้าสิบห้า ที่จะต้องใช้ในทางการแพทย์จะต้องมีสมบัติอื่นๆเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นป้องกันการซึมผ่านของเลือดได้หรือป้องกันการทะลุผ่านของของเหลวหรืออะไรเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งจะต้องมีการทดสอบมาตรฐานเพิ่มนะครับ ก็ ในส่วนของ lab ที่เราเคยช่วยช่วยทางทางบริษัทในการพัฒนาเองเราทำการต้องบอกว่าเป็นการทดสอบ ประสิทธิภาพการกรองเบื้องต้นก่อนเท่านั้นแล้วกันนะครับเพราะว่า ตัวมาตรฐานการทดสอบของ NIOSH เองจริงๆจะต้องมีการใช้เครื่องมือเฉพาะทาง ซึ่ง ถึงทุกวันนี้ในประเทศไทยยังไม่มีที่ไหนมีนะครับตอนนี้เข้าใจว่ามีในบริษัทเอกชนน่าจะหนึ่งหรือสองที่ซึ่งเรามีปัญหาในการ access เข้าไปใช้นะครับ ในหลักของรัฐบาลเองเนี่ยตามมหาวิทยาลัยต่างๆยังเรายังไม่มีเครื่องมือตัวนี้เข้าใจว่าในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองกำลังมีการจัดหาเพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตเนี่ยทางประเทศไทยเราเองจะน่าจะมีความขีดความสามารถในการพึ่งพาตัวเองได้จริงๆทั้งในแง่ของการทดสอบในแง่ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปในอนาคตนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คิดว่าความตั้งใจของพวกเราคล้ายๆกันกับทาง เค ไอ เจ คือ ที่ผ่านมาผมก็ทุกคนคงมีคำถามเหมือนกันช่วงที่เกิดปัญหาเยอะๆว่าทำไมประเทศไทยเราถึงพึ่งตัวเองไม่ได้นะครับเรา นอกทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองแล้วก็จริงๆหน่วยงานภาครัฐอีกหลายส่วนที่ผ่านมาจะพบว่ามีมีการพัฒนาความพยายามในการพัฒนาหน้ากากทางเลือก เพื่อออกมาเป็นทางเลือกในการที่จะช่วยให้ประเทศไทยเราพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ผมคิดว่า เป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จวันนี้ของตัวอย่างต้นแบบหน้ากากที่ที่ทางบริษัทกับมหาวิทยาลัยพัฒนาขึ้นก็เป็น เป็นตัวอย่างของ ความพยายามที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาของประเทศนะครับให้ในอนาคตของประเทศเราเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้จริงๆในเวลาที่เกิดวิกฤตหรือเวลาที่ ที่มันมีความยากลำบากขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้อง มีปัญหาอย่างที่เคยเป็นมานะครับนั่นนั่นคือน่าจะเป็นความตั้งใจของเราทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบขอบพระคุณอาอาจารย์รัฐพลนะครับ อาจารย์ได้กรุณาเล่าให้ฟังว่า